ไปเดี๋ยวผมจะพาไปหาเจ้าของที่เลยนะครับเนี่ยเจ้าของที่ยืนรอผมอยู่เนี่ยนะ เจ้าของตัวจริงนะผมไม่ได้เอาจ้างตัวละครไหนมาเล่นนะนี่เป็นเจ้าของที่ทำนาอยู่ทุกวันนี้นะครับ เราลองไปฟังจากปากเขาเองเลยนะครับว่า เหตุผลที่ขายเนี่ยเพราะอะไรนะครับมันไม่มีใครอยากขายที่หรอกครับถ้าไม่เดือดร้อนแปลงนี้มันทั้งหมด4ไร่2งาน55ตารางวานะครับ4ไร่2งาน55ตารางวานะครับ ยอมขายถูกนะฮะในเขตนี้ ถ้าไม่เชื่อไปสืบราคาดูได้นะครับ แต่ราคามาคุยกับเจ้าของเองนะครับ นี่ เจอแล้ว เจ้าของนะเนี่ย ไป คุณพี่สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
พัชรินค่ะ
คุณพี่พัชรินเป็นเจ้าของที่เองเปล่า
ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้ไปจ้างพี่มานะ
ค่ะ
พี่เป็นชื่อที่อยู่ในโฉนดแปลงนี้นะ
ค่ะ
เนื้อที่เท่าไหร่
4 ไร่ 2 งาน 55 ตารางวา
4ไร่2งาน55เนี่ยผมบอกไปแล้วว่าพี่เหตุผลที่พี่ขายเพราะอะไรนะ
ทำนาไม่ไหว แล้วก็เป็นหนี้ แล้วตัวเองก็ไม่สบาย แล้วก็ต้องส่งลูกเรียน
มีโรคประจำตัว
ใช่ค่ะ
ชัดเจนนะครับผมไม่ได้มาเตรียมข้อมูลกับเขานะเนี่ยผมเพิ่งเจอกันนี่แหละเมื่อเช้านี้คุยกันแป๊บเดียวแล้วผมก็มารีวิวเลยแปลงนี้ผมรีวิวให้ฟรีถ้าขายได้ก็เอาเงินทำบุญเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำบุญส่วนหนึ่งนะเพราะทีมงานเราใจดีใจบุญนะครับไม่ได้สร้างภาพนะอ่ะอันนี้มันอยู่ที่ตำบลวัดดาว
ค่ะ ค่ะ หมู่ 9 ตำบลวัดดาวค่ะ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณ
โอเค เดี๋ยวคุณพี่เหน็บไมค์แป๊บนึงอ่ะคุณพี่พาเดินหน่อย
ค่ะ
อันนี้อยู่ตำบลวัดดาว4ไร่เท่าไหร่นะ
2 งาน 55 ตารางวา
ขายยกแปลงก็คือแปลงนี้ไม่ผิดแปลงนะ
ค่ะ ค่ะ
ลึกไปนู่นเลยใช่ที่ปักธงให้ผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้ ทราบข่าวมาจากปากต่อปากนะครับว่าทีมงานเราเนี่ยขายที่ไว ตรง ชัดเจนนะครับ ราคายุติธรรมนะครับ อันเนี้ยมันเขาเดือดร้อนจริงๆผมก็เลยรัดคิวให้ก่อนจริงอะคิวมันยาวมาก
ค่ะ
ไอ้คะนาเนี่ยเป็นของพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนละ
หรือคนละครึ่ง
คนละครึ่งกับน้องสาว
คะนานี่คนละครึ่งกับน้องสาวไอ้แปลงข้างๆนี่คือแปลงน้องสาว
ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะ
ไม่มีไม่มี
ถ้าเกิดเปลี่ยนมือคนมาซื้อเนี่ยก็คืออยู่ได้เลย
ใช่ค่ะ
บ้านคุณพี่อยู่ไหน
อยู่หมู่ 7 วัดดาวค่ะ
อยู่หมู่เดียวกันนี่
คนละหมู่
คนละหมู่อันนี้หมู่อะไรนะ
แต่ อันนี้หมู่ 9
อันนี้หมู่9นะครับหมู่ 7ก็หา
อันนี้ ไปอีกหน่อยหนึ่งประมาณ
อีก 2หมู่ วันหนึ่งต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่พี่ต้องตะเวนกิน5หมู่บ้านใช่ไหม
ใช่
<laughs> ล้อเล่นนะครับ ไม่อยากให้เครียดนะครับ ข้าวเนี่ยอีกประมาณสัก20 วันเกี่ยวได้ไหมเนี่ย
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงแล้ว
แต่ตอนนี้หนูไม่ได้ทำให้หลานทำ
อ๋อแต่ไม่ได้มีสัญญาเช่านะ
ไม่มีค่ะ
พร้อมโอนนะ
ใช่ค่ะ
ชัดเจนนะครับ หน้ากว้างประมาณ30 เมตรนะครับ ลึกประมาณ130เช่นกันโดยประมาณนะนี่เมื่อกี้ผมเดินมาจากที่ตรงนี้ นี่นะ เหตุผลในการขายบอกไปแล้วนะครับอันนี้มันจะไปตัว อำเภอแค่11 กิโลเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวอำเภอบางปะมา
ประมาณ 10 กว่ากิโล
นะครับ 10ประมาณ11เมื่อกี้ผมจับกิโลดู
ค่ะ
เดินเลยครับเดินนำหน้าผมเลย วันนี้เราได้สัมภาษณ์เจ้าของจริงๆเลยนะครับ ข้าวนี่พันธุ์อะไรนะครับเนี่ย
อันนี้ข้าวปทุมธานี1
ปทุมอันนี้มันอยู่สุพรรณทำไมไปทำปทุมล่ะไกลไปเปล่า
<laughs> เพราะว่า
<laughs> เป็นพันธุ์ชื่อพันธุ์มันพันธุ์ปทุมอะไรนะครับ
ปทุมธานี1
คุยดังๆหน่อยพี่มันไม่ค่อยได้ยิน
อันนี้มันข้าวที่เขาทำไปสีเป็นข้าวหอมปทุม
อ๋อที่เป็นข้าวแข็งไหม
ไม่แข็งค่ะข้าวอ่อน
ไม่แข็งเป็นข้าวอ่อน
เหมือนกับข้าวหอมอ่ะ
ปีนึงกี่ครั้งเนี่ย
2 ครั้ง
2 ครั้ง โอเคแป๊บหนึ่งนะ ไปต่อ อันเนี้ย ทำนาปีละ2 ครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และอีกครั้งหนึ่งล่ะ
ก็ปล่อย
เขตนี้น้ำท่วมไหมเนี่ย
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมนะ
ค่ะ
การันตีนะ
ค่ะ
พูดราคาเลยได้ไหมเอาราคาเลยอ่ะขายเท่าไหร่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ 1,790,000 บาทค่ะ
อันนี้เราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้ท่องมานะ
ค่ะ
อันนี้เป็นราคาขายนะครับราคายุติธรรมนี่ถือว่าที่ผมบอกไปถือว่าโชคช่วยเขาได้2เด้ง1
<chuckles> ค่ะ เป็นหนี้
ช่วยปลดหนี้ด้วย
และส่งลูกเรียน
2ส่งลูกเรียน3
เอาเงินไปรักษาตัวเองใช่ค่ะ
รักษาตัวด้วย 4ท่านจะได้ที่แปลงนี้ไป4 ไร่ 2 งาน 55 ตารางวาในราคา
ค่ะ
1,790,000 บาท ลดได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่ขอให้มาดูที่ก่อน
ใช่ค่ะ
ถูกใจขอลดก็ยินดี
ค่ะ
เพราะต้องการขายด่วนเพราะเขตเนี้ยถือว่าขายถูกหรือแพง
ใช่ อันนี้ขายถูกนะคะ
ถือว่าขายถูกนะ
ที่หลานหนูไปซื้อไร่ละ450,000
โอ้โหใกล้ๆกันเนี่ยเหรอ
ตรงนี้ค่ะ
450,000แล้วทำไมไม่ซื้อของพี่ล่ะ
ออกไป <chuckles> ก็เขาบอกว่าของเราแพง
เอ้าแล้วไปซื้อสี่อ๋อมันน้อยไร่หรือเปล่า
<chuckles> ของเขามันแค่2 ไร่แล้วของเขาหน้ากว้าง
อ๋อ
ของเรามันห
ก็ว่ากันไป
น้าแคบ
มันก็ถือว่าไม่แคบนะครับ30 เมตรก็พอได้อยู่
แต่ของเขาหน้ากว้างเยอะ
ถือว่าน้ำไม่ท่วมก็โอเคแล้วนะฮะเราทำนาปีละ2 ครั้งก็ถือว่าน้ำดีไหมระบบน้ำดีไหมที่เนี่ย
ดีค่ะ
ดินดีไหม
ดินดีค่ะเพราะว่า ข้าวจะไอเนี้ยสวย และจะสมบูรณ์
นี่นะครับถือว่าอยู่ในเขตชุมชนเลยนะครับเนี่ย นี่ บ้านเรือนไทยทั้งนั้นเลยเนาะ
ทรงไทย
บ้านทรงไทย
ช่างทรงไทย
เนี่ยผมเดินมานี่100โอ้
100 กว่า
น่าจะไม่ใช่130แล้วครับน่าจะ200 เมตรแล้วครับนี่
ยังไม่ถึง200
ไม่ถึงเกือบเนาะ
เกือบ
เกือบ200
ถ้าสุดนาก็ประมาณ200 กว่าเมตร
ถ้าสุดนานะ
200 กว่าเมตร
ผมคำนวณผิด เมื่อกี้ผมไปคำนวณไอ้กระทงแรกหรือเปล่า
<laughs>
มันอีกกระทงหนึ่งอะเนาะ มันยาวโอ้200ได้เนาะ
200 กว่า
โอเค ตำบลวัดดาวนะครับอำเภอบางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าตัวจังหวัดก็20กว่ากิโลเองเนาะ
จากตัวจังหวัดมาประมาณ19 24 โล
24 โลโอ้ข้อมูลผมถูกเดี๋ยวผิดไปพลาดเมื่อกี้ยืนลุ้นแย่เลยนะว่าจะพูดถูกหรือเปล่าวะ มีหนูมีปลาไหมมีอะไรให้หากินไหมแถวเนี้ย
มีค่ะมีบ่อมีหนอง
อ๋อ
แต่เป็นของคนอื่นเขานะ
เราเอากินได้ไหมล่ะ
ได้ของน้องสาว
<laughs> ไปขโมยเขาสิ
บอก
ซื้อกินมันไม่อร่อย
มีพี่เขยเขาดักรอบดักใส่ขายอยู่
เหรอ
จ้ะ
วันนี้มีไหม
ไม่มี
โอ้ว่าจะขอกินไม่ซื้อหรอก
<laughs> วันนี้ไม่มี
<laughs> แถวนี้เขาทำทั้งทุ่งเลยไหมไอ้ข้าวไอ้ปทุมเนี่ย
มีข้าวปทุมเป็นบางเจ้า บางเจ้าก็ทำห่อไอเนี้ยจัดมิน
จัดมิน
ข้าวหอมเวียดนาม
อ๋อ ไม่มีใครทำข้าวหอมมะลิใช่ไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าที่นี้มัน
หอมมะลิมันอายุมันนานกว่า
ใช่แล้วก็มี ข้าว43อ่ะที่เขากินแก้โรคมันโรคอะไรนะ ข้าว43ที่เขา เอาพวกโรคความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกข43
ใช่ค่ะ
อ๋อมันมีผมรู้จักแต่กข41
แปลง อันนี้43ที่ข้าวเขา เอาไปทำเป็นเหมือนกับยาน่ะที่มันไม่มีน้ำตาลอะไรอ่ะ
อ่า อ่า
พี่สาวทำอยู่ ประมาณคนเมื่อกี้เนี้ยพี่สาวพี่เขยคนเมื่อกี้เนี้ยทำอยู่
ครับ ครับ นี่ผมมาจับไอ้ตัวนี้นี่ มาจับถึงแค่นี้
ไม่ใช่ไปนู่นอีก
โอ้มันเลยมีกระทงหนึ่ง ถ้าตรงนี้มาประมาณ130 เมตรน่าจะใช่ครับ เนี่ยนะ เนี่ยประมาณ130 เมตรเนี่ย โอ้แสดงว่าผมจับผิดงั้น200 เมตรได้ครับ
เนี่ย ไปสุด
ไปอีกกระทงหนึ่ง ไปต่อ อันเนี้ย ทำนาปีละ2 ครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และอีกครั้งหนึ่งล่ะ
ก็ปล่อย
เขตนี้น้ำท่วมไหมเนี่ย
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมนะ
ค่ะ
การันตีนะ
ค่ะ
พูดราคาเลยได้ไหมเอาราคาเลยอ่ะขายเท่าไหร่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ 1,790,000 บาทค่ะ
อันนี้เราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้ท่องมานะ
ค่ะ
อันนี้เป็นราคาขายนะครับราคายุติธรรมนี่ถือว่าที่ผมบอกไปถือว่าโชคช่วยเขาได้2เด้ง
ค่ะ
หนึ่ง
เป็นหนี้
ช่วยปลดหนี้ด้วย 2
และ ส่งลูกเรียน
ส่งลูกเรียน3
เอาเงินไปรักษาตัวเองใช่ค่ะ
รักษาตัวด้วย 4ท่านจะได้ที่แปลงนี้ไป4ไร่2งาน 55ตารางวาในราคา
ฮะ
1,790,000 บาท ลดได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่ขอให้มาดูที่ก่อน
ใช่ค่ะ
ถูกใจขอลดก็ยินดี
ค่ะ
เพราะต้องการขายด่วนเพราะเขตเนี้ยถือว่าขายถูกหรือแพง
ใช่ อันนี้ขายถูกนะคะ
ถือว่าขายถูกนะ
ที่หลานหนูไปซื้อไร่ละ450,000
โอ้โหใกล้ๆกันเนี่ยเหรอ
ตรงเนี้ยค่ะ
450,000แล้วทำไมไม่ซื้อของพี่ล่ะ
ออกไป ก็เขาบอกว่าของเราแพง
เอ้าแล้วไปซื้อสี่อ๋อมันน้อยไร่หรือเปล่า
ของเขามันแค่2 ไร่แล้วของเขาหน้ากว้าง
อ๋ออ่ะ
ของเรามันหน้าแคบ
ก็ว่ากันไป มันก็ถือว่าไม่แคบนะครับ30 เมตรก็พอได้อยู่
แต่ของเขาหน้ากว้างเยอะ
ถือว่าน้ำไม่ท่วมก็โอเคแล้วนะฮะเราทำนาปีละ2 ครั้งก็ถือว่าน้ำดีไหมระบบน้ำดีไหมที่เนี่ย
ดีค่ะ
ดินดีไหม
ดินดีค่ะเพราะว่า ข้าวจะไอเนี้ยสวย และจะสมบูรณ์
นี่นะครับถือว่าอยู่ในเขตชุมชนเลยนะครับเนี่ย นี่ บ้านเรือนไทยทั้งนั้นเลยเนาะ
ทรงไทย
บ้านทรงไทย
ช่างทรงไทย
เนี่ยผมเดินมานี่100โอ้
100 กว่า
น่าจะไม่ใช่130แล้วครับน่าจะ200 เมตรแล้วครับนี่
ยังไม่ถึง200
ไม่ถึงเกือบเนาะ
เกือบ
เกือบ200
ถ้าสุดนาก็ประมาณ200 กว่าเมตร
ถ้าสุดนานะ
200 กว่าเมตร
ผมคำนวณผิด เมื่อกี้ผมไปคำนวณไอ้กระทงแรกหรือเปล่า
<laughs>
มันอีกกระทงหนึ่งอะเนาะ มันยาวโอ้200ได้เนาะ
อ่า 200 กว่า
โอเค ตำบลวัดดาวนะครับอำเภอบางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าตัวจังหวัดก็20กว่ากิโลเองเนาะ
จากตัวจังหวัดมาประมาณ19 24 โล
24 โลโอ้ข้อมูลผมถูกเดี๋ยวผิดไปพลาดเมื่อกี้ยืนลุ้นแย่เลยนะว่าจะพูดถูกหรือเปล่าวะ มีหนูมีปลาไหมมีอะไรให้หากินไหมแถวเนี้ย
มีค่ะมีบ่อมีหนอง
อ๋อ
แต่เป็นของคนอื่นเขานะ
เราเอากินได้ไหมล่ะ
ได้ของน้องสาว
<laughs> ไปขโมยเขาจิ
บอก
ซื้อกินมันไม่อร่อย
มีพี่เขยเขาดักรอบดักใส่ขายอยู่
เหรอ
จ้ะ
วันนี้มีไหม
ไม่มี
โอ้ว่าจะขอกินไม่ซื้อหรอก
<laughs> วันนี้ไม่มี
<laughs> แถวนี้เขาทำทั้งทุ่งเลยไหมไอ้ข้าวไอ้ปทุมเนี่ย
มีข้าวปทุมเป็นบางเจ้า บางเจ้าก็ทำห่อไอเนี้ยจัดมิน
จัดมิน
ข้าวหอมเวียดนาม
อ๋อ ไม่มีใครทำข้าวหอมมะลิใช่ไหม
ไม่มีค่ะ เพราะว่าที่นี้มัน
หอมมะลิมันอายุมันนานกว่า
ใช่ แล้วก็มี ข้าว43อะที่เขากินแก้โรคมันโรคอะไรนะ ข้าว43ที่เขา เอาพวกโรคความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกข43
ใช่ค่ะ
อ๋อมันมีผมรู้จักแต่กข41
แปลง อันนี้43ที่ข้าวเขา เอาไปทำเป็นเหมือนกับยาน่ะ ที่มันไม่มีน้ำตาลอะไรอ่ะ
อ่า อ่า
พี่สาวทำอยู่ ประมาณคนเมื่อกี้เนี้ยพี่สาวพี่เขยคนเมื่อกี้เนี้ยทำอยู่
ครับ ครับ นี่ผมมาจับไอ้ตัวนี้นี่ มาจับถึงแค่นี้
ไม่ใช่ไปนู่นอีก
โอ้มันเลยมีกระทงหนึ่ง ถ้าตรงนี้มาประมาณ130เมตรอ่ะน่าจะใช่ครับ เนี่ยนะ เนี่ยประมาณ130เมตรเนี่ย โอ้แสดงว่าผมจับผิดงั้น200เมตรได้ครับ
เนี่ย ไปสุด
ไปอีกกระทงหนึ่ง อีกประมาณ50เมตรได้เนาะ
สุดที่
ประปาไฟฟ้ามีเนาะแปลงเนี้ย
มีค่ะมีค่ะ
อันนำผมเลยครับ เผื่อ ตกขนงคนาผมจะได้ รู้ตัวก่อน วันหนึ่งเดินกี่รอบเนี่ย
ไม่เดินเลย เพราะว่าเดินไม่ไหว
เมื่อก่อนทำเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวแล้ว
ทำไม่ไหวไม่ได้เลย
อ๋อ ถือว่าช่วยกันนะครับผมก็ เร่งรีวิวให้นะฮะแปลงนี้ไม่รีวิวคิดตังค์เลยนะ ฟรี แต่ขออย่างเดียว ขายได้ให้พี่เขาเอาเงินไปทำบุญเนาะ ทำบุญสักล้านหนึ่งเนาะเก็บไว้สัก 790,000
ค่ะ ใช่ <laughs>
<laughs> วัดแถวนี้รวย นะครับ อันนี้มันอยู่ใกล้วัดอะไรวัดดาว
วัดดอนตาจีนกับรางทอง
วัดดอนเลยนะ
ดอนตาจีน
ดอนตาจีน
ไปกิโลนึง แล้วก็ไปรางทองกิโลนึงอยู่ตรงกลาง
อันนี้มันใกล้กับไอ้ สองพี่น้องเนาะ20กว่ากิโลเอง
19 กิโล
19กิโลโอ้ผมผิดอีกแล้ว
เอ้ย16 กิโล
ใกล้กว่า สองพี่น้องนี่เขตนู้นแถวน้ำมันจะท่วมบ่อยเนาะ
ก็ไปช่วงบางพลับน้ำจะท่วม แต่ตอนนี้ไม่ค่อยท่วมแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วไอเนี้ยแปลงนี้นะครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าจะกว้างท้ายจะแคบหน้ามัน 30เนี่ยท้ายมันจะ20
ใช่ค่ะ 20 กว่า
มันจะแคบหน่อยนึง เป็นรูปเนี่ยแหละเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่แหละนะครับ โอ้200 เมตรได้ครับ โอ้ยข้าวนี่ เคยได้ไร่หนึ่งกี่เกวียนเนี่ยกี่ตัน
ตอนที่หนูทำมันได้ไร่ละเกียน 4 ไร่
ถือว่าดีไหมไร่ละเกวียนเนี่ย
ดีค่ะ
โอ้โหเกวียนหนึ่งเมื่อก่อนนี่รวยเลยเนาะ
ใช่
15,000 12,000
หนูทำได้ตอนนั้นค่าราคาประกัน 13,500 หนูได้เต็มอะ ได้ 13,500 เลยราคาประกัน
เมื่อก่อนนี้ชาวนาออกป้ายแดงกันเป็นแถวเลยข้าวประกันราคาข้าวอ่ะ
ใช่
พอหมดยุคนั้นปุ๊บป้ายแดงขายกันเป็นแถวเลย
เหลืออยู่6,000
<laughs> เหลืออยู่ 6,000 พอกินไหม
<chuckles>
เอ้าไม่มีนาไม่ทำนาจะทำอะไรแล้วเนาะ
ได้
นี่ถึงไหน
นี่ตักหินอยู่ตรงนี้
นี่ ถุงธงสีขาวนี่นะครับ <laughs> ถุงนี่แหละ ไอ้ร่องนี้เป็นของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปล่อยน้ำทิ้งไงปล่อ
ร่องนี้เป็นของเราไว้ปล่อยน้ำทิ้ง
ยน้ำออกจากนาเรา
อันนี้มีหลักเขตไหมเนี่ย
มีหลักหินอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อไหนอ่ะ
มันหาไม่เจอแต่ตรงมันอยู่ตั้งแถวนี้แหละ
มันน่าจะอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
ใช่
พี่เขามาปักให้เองนะฮะ
เขา
อ้าวทำไมมี3อันล่ะ
ฮะ
ของเราอันไหน
ของเอาอันแรก
อันแรกอ๋อมันเป็น3พี่น้อง
เพราะว่าเราเปิดไอ้นี่ออกมา เปิดน้ำทิ้ง
นี่นะฮะผมเดินมาสุดๆเลยนะครับนี่ โหยังไม่ทันเหนื่อยเลยเดินอีกไหม
<sighs>
นี่เดี๋ยวก็เกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้วไปดูเขตตรงนู้น
อีกประมาณ น่าจะ
เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะกว้างประมาณ20กว่าเมตรเนาะ มันจะแคบกว่าด้านหน้าแต่ไม่เยอะหรอกประมาณ5เมตรบวกลบไม่เกิน5เมตร
ไม่น่าจะประมาณนั้นแหละ
ท้ายๆเนี่ยก็จะมีบ้านคนอยู่นะครับเนี่ย
มี
มันเป็นเขาเรียกว่าชุมชนกลางทุ่งเนาะ
ใช่ ไปเขตติดต่อกับตำบลบางใหญ่
ครับ
อันนี้อยู่ฝั่งตำบลบางใหญ่อันนี้อยู่วัดดาว
นี่นะของเราเขตถึงเสานี้นะ มีหลักหมุดไหม
นี่ มีนี่แหละตรงไม้ปักนี่แหละ
มี
แต่ทีนี้ว่ามันดินมันถมไง
อ๋อแต่ว่าไม่พลาดไม่พลาดแน่
ใช่
นี่
เพราะว่า
คันนาเนี้ยยิงตรงไปแล้วมันจะเป๋ไปหน่อยนึงเป๋ไปทางขวานะ
ไป มองต้นตาลเห็นต้นตาลอะ
นี่ ก็คืออยู่ตรงต้นตาลนั้นเลย นะครับนี่
ถ้ามองไปเนี่ยประมาณต้นตาลแต่พอไปถึงนู้นแล้วก็กระเถิบเข้ามานิดนึง
นี่นะครับ สวยอยู่นะครับเสียดายไหมเนี่ยขายไปเนี่ย
เสียดาย
จะทำไงได้เนาะมันมีความจำเป็นนะเนาะ
ใช่ แฟนไม่ให้ขายก็บอกให้สู้บอกไม่ไหวแล้ว
แล้วจะมีปัญหาไหมถ้ามุติว่ามีคนจะซื้ออย่างเงี้ยเปลี่ยนใจไม่ขายขึ้นมาเปลี่ยนไหม
ไม่มี
โอเคยืนยันการขายนะครับ
เพราะว่าเราต้องการเงิน ใช้หนี้เขา
โอเคสุดท้ายนี้พี่ฝากอะไรบ้าง นี่คุยเจ้าของจริงๆก็คือฝากหน่อย
ฝากหน่อยเขาวอนขอให้ ช่วยหนูหน่อยใช้หนี้เขา
ครับ
แล้วก็ เงินที่เหลือก็จะไปเอาไปให้ลูกส่งเรียนเพราะตอนนี้ กำลังเรียนอยู่
ครับ
3 คนเลย
โอ้โห ลูกดกลูกดก ก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะถือว่าช่วยเอาบุญกันนะครับผมเข้าใจว่าเงินมันล้านกว่าบาทมันก็ถือว่าทำบุญท่านได้ที่ท่านได้บุญนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณพี่เขาด้วยแล้วก็ฝาก แปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมที่บางปะมาโอเคนะครับผมสวัสดีครับ